พอให้พี่ดูสักนิดนึงได้ไหม
ใช่เป็นสาวนาฏศิลป์ค่ะ จีบเป็น
วันนี้เจ้าซิไม่เฮ็ดหยัง
<laughs> สิมาตัดบักขามจ้า
แกะด้วยจ้ะไม่งั้นจะไม่หวานจ้ะ
อันนี้สีทองค่ะ
เนาะ
ส่วนนี้พันธุ์สีทองค่ะ
พี่นึกว่าพันสี่ขาว
น่ากิน น่ากิน
ถามว่าอย่างเงี้ยโลเท่าไหร่ สวัสดียามเช้าที่สดใสในอำเภอที่ผมบอกนั่นเลยครับว่าไม่ค่อยมีคนได้เดินทางมาสักเท่าไหร่ นั่นก็คืออำเภอภักดีชุมพลนะครับ โอ้บรรยากาศยามเช้าพระอาทิตย์ขึ้นมาจากหลังภูเขาครับแล้วก็ที่สำคัญ อากาศดีมากนะครับเมื่อคืนหนาวนะครับไม่ได้เปิดแอร์ด้วยนะครับอากาศเย็นดีนะครับวิถีชีวิตของคนที่นี่ไม่วุ่นวายไม่ได้ยินเสียงรถสักเท่าไหร่เพราะว่าเส้นทางส่วนใหญ่ก็จะเป็นเส้นทางที่คนสัญจรไปมาเฉพาะคนในท้องถิ่นเท่านั้นเอง เดี๋ยวผมจะเดินทางออกจากที่พักพร้อมกับน้องๆที่จะมารับผมในช่วงเช้านี้นะครับน้องๆก็จะพาไปเที่ยวชมสวนชมบรรยากาศที่น้องใช้ชีวิตอยู่ นะครับและอีกทั้งน้องอาจจะพาไปเที่ยวชมสถานที่ท่องเที่ยวที่ไม่ไกลจากนี้ก็ได้ครับเดี๋ยวรอชมนะครับเดี๋ยวให้น้องมาก่อนทุกคนครับตอนนี้เราเดินทางออกมาจาก ที่พักแล้วนะครับโอ้โห น้องๆก็มารับผมแล้วนะครับเพียงแต่ว่า เรารีบนิดนึงเพราะว่าตอนนี้คือเรามาสวย <laughs> สวยก็คือสายนะครับ เส้นทางในโซนที่เราอยู่เนี่ยก็คือจะเป็นเส้นทางแบบทั่วๆไปครับเป็นเส้นทางคอนกรีตเล็กๆนะครับรถสวนทางเอาครับ แล้วก็ที่สำคัญเรายังเห็นพวกต้นหมากรากไม้อะไรต่างๆมากมายซึ่งเมื่อวานเย็นเนี่ย ผมไม่ได้เข้ามาในโซนนี้ไงแต่ว่าป้ายบอกทางนี้ ไม่มีนะครับดูดิ ทุกคนลองดูโอ้โหนี่คือถ้าน้องๆไม่นำทางมานี่คือผมหลงนะครับเปิด GPS นี่วนไปวนมาแล้วก็หลงเป็นแน่แท้นะครับโอ้นี่คือสี่แยก บ้านๆเลยทุกคนเอาปิดก่อนฝุ่นมา น้องเขาเลี้ยวซ้ายนะครับเมื่อกี้นะครับ โอ้ตรงนี้น่าจะเป็นเส้นทางหลักแล้วนะครับเนี่ยผมก็ไม่เคยมาไม่มีป้ายไว้เฮ้ยนะครับน้องเขาเลี้ยวซ้ายไปไหนไม่รู้ครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะต้องตามน้องให้ทันน้องเขารออยู่นะครับเขาบอกว่าจะพาไปชม สวนมะขามที่สามารถเก็บผลผลิตทานได้แล้วก็เป็นสวนที่พี่อังกาบเป็นเจ้าของโอ้โหแต่ดูวิวภูเขาอลังการงานสร้างชอบมากบรรยากาศแบบนี้ครับอยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสสักครั้งครับมาที่นี่ก็ แวะมาเที่ยวชมสวนมะขามก็ได้เช่นกันนะครับ เขาบอกว่าที่นี่มีร้านกาแฟเยอะมากอยากได้กาแฟรสชาติยังไงบรรยากาศไหนเดี๋ยวน้องๆก็จะพาไป นั่งดื่มนะครับแล้วก็จะพาไปเที่ยวนิดหน่อยกับเส้นทางที่ไม่ไกลจากตัวอำเภอนี้ด้วยนะครับ เมื่อคืนเราเดินทางมาถึงที่นี่ โพเพใช่ไหมครับวันนี้เราเดินทางมาถึงในช่วงเวลา เช้าเลยโอ้ย ตรงนี้ต้องขับดีๆครับมันเป็นช่อง <laughs> ลึกเลยนะครับบรรยากาศที่สวนมะขามเมื่อวานที่เราเอามาที่นี่คือเราไม่เห็นไง ตอนนี้เรามาให้ทุกคนได้ชมครับ ว่ามะขามบ้านนี้กำลังจะถูกเราสอย นี่แล้วก็น้องๆก็จะลงรถมาแล้วนะครับทุกคน โอ้เป็นภูเขาอะนะครับเมื่อคืนไม่เห็นนะครับแล้วก็บ้านเป็นบ้านไม้เดี๋ยวนี่นางเอกของผมเอ้ยนางเอกของทุกคนครับเอ้ยนางเอกของพี่อังกาบครับ มาแล้วครับวันนี้น้องจะมาปีนต้นมะขามหรือเปล่าไม่รู้ครับลองดู สวัสดีครับน้องอุ้ม
สวัสดีค่ะ
มาในสาวมั่นครับวันนี้จะปีนต้นมะขามพี่ก็คิดว่าต้นมะขามจะสูงเท่าต้นนู้น
ใช่ค่ะ
พี่เลยให้อุ้มเตรียมตัวมาอย่างนี้เลยแต่มะขามที่นี่ไม่สูงใช่ไหมครับ
ไม่ค่ะ คือเราจะเห็นมองไปก็จะเห็นฝัก
นี่ก็คือ ปกตินี่คือเขาเก็บยังไงอุ้มหมายถึงว่าเด็ดตัดหรือว่าแบบยังไงพี่
เขาจะตัดค่ะ
ไม่รู้อ๋อคือตัดเนาะ
ตัดก็จะมีกรรไกรตัด อาจจะใช้บันไดเป็นตัวช่วย
โอ้โหอย่างนี้ก็พลาดเลยกะว่าอุ้มจะต้องปีนต้นมะขามมีบันไดตัวช่วยอีก
ใช่
ยังไม่ทดสอบนางเอกเลยว่าเป็นสาวที่นี่จริงหรือเปล่า
เดี๋ยวต้องลองดูค่ะ
<laughs> เดี๋ยวถามก่อนว่าวันค้างได้ข่าวว่าเป็น มีความสามารถพิเศษ
ค่ะ
ในการฟ้อนรำใช่ไหม
ใครไปเมาส์ไว้คะเนี่ย
ไม่รู้อ่ะแต่ว่ามีได้ข่าวมา
อ๋อค่ะ
คือพี่อังกาบเขาบอกว่าลายเขาสวยและลายเขาเก่งพี่ก็เลยรีบมาเลยนี่แหละคือสิ่งที่พี่ต้องการเห็นด้วยแหละจริงไหมเอ่ย
ค่ะ <laughs> อุ้มเรียนนาฏศิลป์ค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะก็เรียน ปตรีก็ต่อด้านนี้ค่ะปตรีปโทด้วย
อ๋อ โอ้ปอโทด้วยปะโท
ใช่ค่ะ
แสดงว่าต้องไม่ธรรมดาอย่างนี้ฟ้อนให้พี่ดูสักนิดนึงได้ไหม
ใช่เป็นสาวนาฏศิลป์ค่ะจีบเป็น
จะพูดอย่างนี้คำนี้ต้องเหมาะกับพี่ไม่เหมาะกับอุ้มจ้ะอ๋อจีบเป็นนะ
<laughs> ค่ะสาวนาฏศิลป์ต้องจีบเป็น
ลองนิดนึงได้ไหมนิดนึงนิดนึง
โอ้ย
นิดนึงไม่ต้องมีเพลงแบบ นิดเดียวเขาบอกคุณน้าว่า ลำสวยมาก
ลองลำเหรอคะ
ชุดเนี้ยได้ไหม
อ่าได้ค่ะนี่ค่ะ
ดูทุกคนดูทุกคนดูทุกคนดูโอ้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 นี่นี่
ประมาณนี้
น้ำลายแล้วเอ้ยตัวน้ำตาไหล <laughs> น่ารักน่ารัก
ค่ะ
เด็กหมอขอ
ใช่ค่ะเรียน
รู้กันที่นี่พอไม่ธรรมดา <laughs> ก็เดี๋ยวรอเดี๋ยวจะมีคุณอา
คุณอามาค่ะ
พี่อังกามาด้วยนะครับก็จะมาแนะนำเพื่อใครอยากมาเที่ยวสวนอะไรเงี้ยก็คือมาได้นะอยากเจอน้องอุ้มก็ไปหมดร้านหมูกระทะเลย
ใช่ อืม
<laughs> พี่จะแอบไปจ้ะพี่ไม่ให้คุณอารู้จ้ะ
อ๋อได้ค่ะ
นะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอคุณอามาเราก็
<laughs> รอเข้าสวน
เข้าสวนกันนะครับไปดูบรรยากาศสวนมะขามหวานที่นี่ครับว่าจะมีอะไรดีอย่างที่เราคิดหรือเปล่าเดี๋ยวเราชมนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นไปบนเรือนก่อนนะครับทุกคน คือเดี๋ยวให้ทุกคนดูเสาก่อน เสานี้ใหญ่มาก แล้วก็เก่ามากด้วยแทบทุกต้นเลยนะครับน้องบอกว่าให้ผมลองขึ้นมาบนนี้จะเห็นวิวสวยๆของสวนมะขามนะครับเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นไปก่อนนะครับ อ่ะ นี่ ไม้ก็เป็นไม้นี่เลย ไม้ที่เขาบอกว่าเขา ซื้อบ้านหลังเก่ามาประมาณ3หลังแล้วก็มาต่อทำเป็นเรือนข้างบนนี้นะครับ โอ้โหดูดีมากมีกล้องวงจรปิดด้วยทุกคนแสดงว่ามีคนจับตาเราอยู่ นี่พี่อากาศมาแล้วโอ้แต่วิวดีครับเห็นภูเขาล้อมรอบจริงๆบนนี้ อันนู้นก็น่าจะเป็นส่วนของคนนะครับที่ทำการเกษตรที่นี่จะมีการปลูกอ้อยด้วยนะครับโอ้นี่ดู นี่ น้องๆมาต้อนรับนะครับวิ่งมาจากสวนนี่ เมื่อวานมาหาผมอยู่โอ้มะกอก็น่ากินดูดิ ลืมได้ไงนะมะกอน่าจะหวานน่าดูเลย โอ้ยดูมาเว้ยทีมงานเรามาแล้วทีมงานไปเฝ้าสวนมานะครับ สวัสดีครับพี่อังกาบ โอ้พี่อังกาบกับแฟนมาแล้วนะครับนี่ ไอ้เจ้าสองตัวนี้มันไปหาอะไรไม่รู้ในป่ามันกลับมาแล้ว น้องบอกให้ผมมาดูทั้งหลังบ้านหน่อยน้องบอกว่าบ้านนี้เป็นบ้านลึกลับ <laughs> โอ้แต่เมื่อคืนผมดูระเบียงหลังบ้านสวยดูดิ พี่เขาทำไว้ดีมากลองดูนะครับ ดูดีนะ เด็ดมะกอง่ายขึ้นกว่าเดิมเลยโอ้แล้วมะกอลูกใหญ่แล้วอวบเลยครับ นี่ โอ้ วิวข้างหลังนี่เห็นดงอ้อยจริงๆด้วยทุกคน เขากำลังเอาอ้อยอ่ะขึ้นรถ ที่เอารถไถมาพ่วงเห็นไหมครับนี่คือใช้การตัดมือนะเห็นไหมไร่อ้อยตรงนี้ก็คือเริ่มที่จะทยอยเก็บเกี่ยวไปเกือบหมดไร่แล้วนะครับ ภูเขาดูโอ้โหเป็นฉากๆๆเลยครับสามเหลี่ยมต้นไม้อันนี้เป็นเนินโอ้โหถ้าได้เนินตรงนี้ปลูกบ้านนี่คือแหลมเลยนะ <laughs> ดู โอ้นะอันนี้คือไร่มะขามที่เราคิดว่าเดี๋ยวพี่อากาศน่าจะพาเรา เข้าไปเก็บเกี่ยวผลผลิตของเขาแล้วครับไปทุกคนตอนนี้น้องอุ้มเตรียมที่จะ โชว์สเต็ปการเก็บมะขามให้เราได้เห็นนะครับว่าสาวที่นี่จะโอ้โหเก่งขนาดไหน
ใช่
ว้าวภาษาชัยภูมิก่อน
ค่ะ
วันนี้เจ้าซิไม่เฮ็ดหยัง
<chuckles> สิมาตัดบักขามจ้า
ถูกใจว่ะ นะครับแล้วก็เครื่องมือมาแล้ว
น้อยค่ะ
จับกรรไกรเป็นไหมเดี๋ยวต้องถามก่อน
ได้ค่ะ
มันไม่ใช่กรรไกรเย็บผ้านะจ๊ะมันเป็นกรรไกรตัดมะขามนะ
รอดูค่ะรอ
สวัสดีครับ ขออนุญาตมาขโมยมะขามนะครับ <laughs> เมื่อคืนจำได้แล้วที่มานั่งอยู่สวนที่นี่ด้วยกันเนี่ย <laughs> เจ้าของบ้านนะครับโอเคเข้าทางแล้วเว้ย
มันดังก๊อกก๊อกอะลูกเออเพราะมันดังเลย
คอลุ้นของ
เดี๋ยว
อย่าให้เสียชื่อคนชัยภูมิ
เรียนรู้ซะก่อนเรียนรู้ซะก่อนว่าอันนี้สุกอันนี้ไม่สุก
อย่าให้เสียชื่อคน ภักดีชุมพล นะ ขู่แล้ว
นี่แหละ
นี่คือการขู่โดยปริยาย
นี่แหละหนูก็กดดันเลย
กดดันเลย น่ารักมากมันเป็นกระเป๋าที่อุ้มน่าจะพกเข้าห้าง
ใช่ค่ะ
<laughs> ไปเรียนปอทอุ้มพกไปจะต้องเป็นที่จับจ้องจับตาของคนที่เรียนด้วยกันแน่นอน
แบรนด์ดัง แบรนด์ดังเลยนะคะ นี่คือราคาถ้าไม่มีเงินนี่ซื้อไม่ได้นะคะ
จ้ะ
กระสอบหนึ่งก็เท่าไหร่แล้วคะปุ๋ยเป็นหมื่น
ตั้งหลายร้อย
น่ะ
เออ
เป็นพัน
เป็นพัน
นั่นแหละ ไหนๆหันมาพี่ดูหน่อยน้องอุ้ม
ค่ะ
โอ้โหกิ๊บเก๋พี่จะเอาไปฝากคนทางบ้านบ้างแล้วเนี่ย
เพราะเสียงดังเสียงมันดังอย่างแน่นโลด
อันนี้มันแน่นหมด
ถ้ามันแน่นก็ยังแสดงว่ายังไม่สุก
เสียงดัง
อ๋อมันต้องแบบเบาๆอันนี้พวกนี้มันแน่นหมด
ต้องแบบเบา
มันยังดกอยู่เนี่ย
เป็นไงนะอุ้ม
เยอะมากเลย
ค่ะ นี่ไงอันนี้ค่ะ
จริงไหม
ใช่
เอามาให้พี่กินหน่อยจ้ะ
อุ้มลองดูนะคะ
ทดสอบ แกะด้วยจ้ะไม่งั้นจะไม่หวานจ้ะอย่างนี้หวานแน่นอน
ลองดูนะคะว่าใช่หรือเปล่าว่าเราจะเพาะถูกหรือเปล่า
พี่อากาศ อันแน่ทัวร์ ได้จ้ะ
ค่ะ
อันแน่ทัวร์มึงใกล้แล้วพี่อากาศบอก
นี่เห็นไหมคะ ถูกต้องค่ะแบบนี้
โอเค สำหรับอันนี้พันธุ์อะไรจ้าน้องอุ้ม
อันนี้สีทองค่ะ
เนาะ
ส่วนนี้พันธุ์สีทองค่ะ
พี่นึกว่าพันธุ์สีขาว พี่อากาศครับอันนี้พันธุ์สีขาวหรือเปล่า ไม่ใช่นะ ไม่มีพันธุ์สีขาว คนเข้าใจตรงผมไหมคือพันธุ์สีขาวนะ
นี่พันธุ์สี
หวานมาก ไม่คิดเลยว่ามะขามที่ชัยภูมิจะหวานขนาดนี้นะ คนเพชรบูรณ์จะว่าผมวันเนี้ย
ผักนั้นน่ะหนูที่อาบอกอ่ะ ใหญ่
อ่ะนี่
น่ะ
คือที่ผมเห็นเขาเอามาขายข้างทางมันจะเป็นของ พื้นที่ก็มีเป็นพันธุ์ของอำเภอนี้ก็มีใช่ไหมครับ
ที่นี่ด้วยที่เพชรบูรณ์ด้วย
อ๋อครับ
เขาจะรับไปจากที่นี่แล้วก็ไปขายที่
ก็มีเนาะโอ้นะครับ
แต่สีภักดีมีแต่ที่นี่
อ๋อมีแบบพันใช่พันสี่ภักดีที่เขาบอกว่าเป็น มะขามที่ขึ้นชื่อของอำเภอนี้เนาะ
ใช่ค่ะมีแต่ที่นี่ที่อื่น
แต่ที่นี่ด้วยนะที่อื่นไม่มีนะ เห็นว่าโอ้เนื้อมันเยอะมากเลยนะ
ใช่ใช่
แล้วฝักมันใหญ่
ที่พี่ส่งให้สีภักดี
ครับโอ้โหอร่อยมากเมื่อคืนแอบกินไปเยอะมากเลยพี่ ผมจ้า
ค่ะ
ไม่เต็มถุงไม่กลับจ้ะ <laughs> อย่าร้องกันจ้ะพี่เอาจริงจ้ะพี่ไม่ได้ขู่จ้ะพี่พูดจริงจ้ะ
สงสัยเราจะไม่ได้ สงสัยเราจะไม่ได้ทานข้าวเที่ยงกันแล้วค่ะ
จ้ะ เข้าเย็นทีเดียวเลยเชื่อพี่เอา
อันนี้ อันนี้เป็นมะขามหมูด้วยค่ะ
ว่าไง มะขามหมู
ใช่ก็คือมันจะยัง
ไม่สุกดี
ใช่ค่ะ มะขาม
สโลแกนต้องมาแล้วครับทุกคน
น่ากินน่ากินค่ะ
แหละโอเคเดี๋ยววันนี้รีบไปกับพี่นะจ๊ะพี่จะไปส่งนู่นเลยจ้ะ
ขอนแก่น
ขอนแก่นไปด้วยกัน
อ๋อค่ะ
เขา
นี่ค่ะอันนี้จะอร่อยมาก
จะกินเองหรือให้พี่กิน เอาขอบคุณครับ
ให้พี่อันแน่เลยค่ะ
มะขามหมูพันสีขาวเอ้ยสีทองพูดผิดแล้ว โอ้มะขามหมูก็อร่อยครับทุกคนเนื้อมันจะร่วนๆเลยครับมันจะไม่แห้งนะครับ นี่คือกินจากสวนนะครับ
หนูเคาะสิเคาะ
แต่เคาะมันดังละแม่นโลดแต่เคาะแน่นๆมันจังบ่แม่น
เอาสุกใช่ไหม เก็บสุกใช่ไหมน่ะ
เอาไม่เอาทั้งสุกเอาทั้งหมูนั่นแหละ
เมื่อกี้ได้อัน
เอาหมูเอา
เนี่ยแหละเนี่ยแหละ
เมื่อกี้ได้อัน
จมูกอร่อยนะ
หมูอร่อยสีทองอ่ะหมูอร่อย
อร่อยมาก เวลาเก็บก็
ถ้าเอาหมูนั่นต้องขีดตรงก้นมันหน่อยเดียว
น่าจะอยู่ในช่วงเวลาเช้าๆแล้วก็
ถ้าขีดบ่ออกโอ้ยังออกยังบ่เป็นหมูน่ะ
เย็นหรือเปล่าวะ
โอ้เหรอ
แม่น
เออ
นี่ไง
ถ้าขีดออก
มีวิธี
พี่ ไม่ครับถามหน่อย
เขียวๆนั่นบ่แม่นหมู
ปกติเขาเก็บมะขามเนี่ยเขาเก็บกันยังไง เก็บเช้าถึงเย็นหรือว่ายังไงครับ
เก็บทั้งวันเลย
หรอ
ก็มาแบบเนี้ยเนี่ยเย็นถึงจะกลับแล้วเนี่ย
อืม
ค่ะ เอา
ก็คือเช้าแล้วก็เย็นกลับเนาะ
ค่ะ
อืม
ถ้าเรามีที่ขายเราก็ไปขายที่บ้านแต่ไม่มีที่ลงก็ไปที่ตลาดกลาง
อ๋อมีตลาดกลางที่ว่าเอามะขามไปขายด้วยอ๋อก็คือถ้าเราไม่ได้ขายทั่วๆไปก็คือตลาดกลางส่งได้ฝากขายอืม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ไปฝาก ไปฝากตลาดกลางขาย
เออน่าสนใจนะ
ไปตลาดกลางกัน
เดี๋ยวไปตลาดกลางไปดูมะขามที่ว่าเขาเอาไปลงขายกันน่าจะเยอะขนาดไหนที่นั่นก็จะรวมทุกสายพันธุ์เลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ ใช่ คนมาซื้อก็จะงงๆ
อืม อ๋อคือที่นู่นน่าจะเป็นแหล่งใหญ่
ใช่
ได้รู้ด้วย นะ
เอาอะไรนะเขาเรียกอะไรนะขาหมูนะ
ดีเลย นะครับ เราถามสาวปลูกมะขามน้องอุ้มจ๊ะ
ค่ะ
ปลูกมะขามมาได้ปลูกมะขามมาไหม
ไม่ได้ปลูกค่ะ
กินอย่างเดียว
ใช่ <laughs> แต่ว่ารู้จักค่ะตั้งแต่เด็กแล้วเพราะว่า
เออ
สวนน้องอุ้มก็ประมาณเนี้ยแต่มันยังไม่โตมาก
ที่นี่ก็จะมี
แล้วครับ
ของพ่อ
อ๋อ
ค่ะ
ถ้าไปโซนนั้นน่ะแต่ว่ามันจะวิ่งไปวิ่งมาก็เลยเออ
ส่วนน้องอุ้มก็มีเนาะ ไม่เป็นไรเอาง่ายๆพอเดี๋ยวไปกินทีเดียวที่ตลาดเลยพี่
อืม
แล้วอย่างเงี้ยพี่ปลูก เท่าไหร่ถึงจะเก็บผลผลิตได้หนึ่งงวดแรกอะครับ
4-5 ปีไหม
4-5 ปีเก็บได้งวดแรกนะ
ค่ะ
จากนั้นก็เก็บได้เรื่อยๆเลย
ค่ะไปเรื่อยๆแต่เราก็ต้องบำรุง
อื ม อืม พี่บอกว่าเอาขี้ควาย มาใส่ในพื้นดินรอบๆที่อยู่ในไร่นะครับเนี่ยลองดูเวลาเขาเอามาใส่เขาจะไถเนี่ยแล้วก็เอาขี้ควายมาใส่นะ ดินก็เลยจะมีความอุดมสมบูรณ์แล้วก็ทำให้มะขามเจริญงอกงามเห็นไหมครับทุกคนลองดู <laughs> จะหมดฝักแล้ว
กินแบบเนี้ย
ไม่ใช่ง่ายนะครับผมเห็นน้องอุ้มเก็บยังไม่เกิน3ฝักเลยมั้ง
เคาะจน รอบสามรอบแล้ว
แบบว่ามันบ่ทันได้โคบนั่นน่ะมันเพิ่งมาเก็บรอบแรก
มันอยู่ที่สูงๆป่ะครับเนี่ย
มันยังบ่ทันสุกนะ
อ๋อแต่อร่อยกว่าหมูอร่อยมาก สงสารนางเอกว่ะแต่นางเอกไม่ไปด้วยวันนี้จะให้นางเอกพาไปเที่ยวอยู่ นางเอกอุตส่าห์ฟ้อนให้ดูตอนเช้าแล้ว อือหือ
นี่อร่อยนี่ เฮ้ย เราก็มากินมะขาม
อือหือ นะครับ ไม่อยากแกล้งนางเอกแล้วแต่ผมว่าไปดูตรงลงตลาดดีกว่านะครับคือเรามาเป็นผู้บริโภคที่ดีนะครับ
เอาทั้งหมาก
ต้นนี้ เขายกให้เป็นของฝากผมทั้งต้นเลยมันดกมาก
ค่ะ
ต้นนี้กี่ปีแล้วครับคุณน้า เอาคุณพี่ดีกว่าเดี๋ยวไม่ได้กิน
ประมาณ5 ปีจ้ะ
5 ปีเก็บไปกี่รอบแล้วครับ
แต่ยังบ่ทันได้เก็บปีนี้ยังบ่ทันได้เก็บ
ปีนี้ยังไม่ทันได้เก็บจะเป็นปีแรก
จ้า
โอเค น้องอุ้มจ๋าพี่ขอเปิดสักการะเลยจ้ะ <laughs> อุ้มกำลังมะขามคาปากอุ้มหยุดหยุดหยุด กินต้องใช้ตอนกินเนี่ยดีมากอร่อยไหมมะขามส่วนของตัวเอง
อร่อยค่ะ
กินแล้วก็ทำงานนะอุ้มนะหมดต้นแล้วค่อยกลับ
เอาทางไหนเอาทางหุ่นบ่มันจัง
<laughs> เอางี้ผมลองไปเลือกหนึ่งฝักนะอ่ะหนึ่งฝัก เว้ยมันแข็งจังวะเนี่ย มันดกมากนะ คือปีแรกเลยครับอันนี้คืออันแน่ทัวร์จะกินเปิดสักการะเลย น้องอุ้มจ๊ะเราจะได้กลับปะวะเนี่ย
นี่เนี่ย
เอามาแล้วทำไมใช้มือเด็ดไม่ได้ไงต้องใช้ตัดผมไม่เข้าใจคือมันจะไม่แตกหรือว่ายังไงครับ
เพราะว่าเขาเด็ดมันหยาบหยาบมันนี่นะมัน
มันเหนียว
เหนียวน่ะ
อ๋อมันเหนียว
จ้ะ
มันเหนียว
เอามันก็เลย
ก็เลยเอาต้องกรรไกรตัดเนาะอ่ะ นี่ครับได้เปิด โอ้โหมะขามหมูเลยเนี่ย ถือว่ามือทองมากครับ
แบบนี้
พี่อากาศไปเลยครับ
เดี๋ยว
พี่เพิ่งกลับเนี่ยจะใช้ผมอีกทุกคน คือ
ไม่จะถ่ายอุ้มใช่ไหม
ไม่ครับจะถ่ายพี่นะครับ
ไป
ได้แล้วครับนี่อ่ะ ก็
อันนี้ของอา
อาจะกินหรือยัง
นี่
อาจจะโอ้นี่หมูของแท้โอ้อันนี้กำลังเป็นหมูเลยครับทุกคน
แกะยาก
แกะยากนะครับ แต่น่ากินมากอย่างนี้คือปกติมันก็จะไม่ค่อยหวานเท่าไหร่แต่อย่างนี้ผมคิดว่า น่าจะไม่เปรี้ยวนะ
สีทองอะหวาน
อ๋อยังไงก็หวานนะพี่นะ อ่ะ
สีทองอะหวาน
ไม่แกล้งน้องอุ้มแล้วก็พี่อังกาบแล้วเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไม่ให้เราอยู่นานๆไงผมอยากอยู่นานๆแกล้งเขาไปเดี๋ยวเขาก็จะไล่กลับบ้านเพราะฉะนั้นแล้วเราเดินทางกันต่อนะครับ ไป พี่ลองรับประทานทีครับว่าอร่อยหรือยัง
อร่อยแล้ว
สโลแกนนะอุ้ม
น่ากินน่ากิน
ให้อีกทีหนึ่งอ่ะอุ้มมายืน อ่ะอุ้มยืนอันนี้คือเป็นนางเอกใช่ไหมอุ้มลองชิม
ชิมเลยเหรอ กินจนอ่ะ
กินจนจะหมดฝักแล้ว อันนี้คือสโลแกนแต่ผมพูดให้นะครับโอ้โหมะขามเหนียวมาก
หนูก็ดึงอันนั้นออกสิลูก
เจ้าของกินเหนียวหรือเปล่ามะขามมันกัดไม่ออกเนี่ย ไอ้อย่างนี้สโลแกนมาได้น่ากินน่ากินอันนี้คือพูดได้
น่ากิน
จากพี่อากาศนี่ผมขออนุญาตพูดเลยนะพี่นะ ในฐานะที่เป็นแฟนคลับนะ น่ากลัวน่ากลัว พี่อากาศให้ผมมาแล้ว โอเคพี่
ได้
ยองๆนิดนึงนะครับ
ไม่เป็นไร
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเผื่อท่านอื่นจะมาเนี่ย มาเที่ยวที่สวนมะขามที่เนี่ยที่พี่อังกาบดูแลรับผิดชอบอยู่เนี่ย สามารถมาเที่ยวชมได้อยู่ใช่ไหมครับ
ได้ค่ะ
ถ้าเกิดสมมติจะฝากช่องทางการที่จะติดต่อพี่อังกาบได้ใช่ไหมครับ
ได้ค่ะ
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 คิดหนักเลยและสามารถติดต่อได้ที่ไหนบ้างครับ
ที่ น้องออมเขาจะมีเพจสวนสุทธาสิริเห็ดสุยาง
ได้เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้นะครับก็คือเข้าไปดูในเพจได้จะมีรายละเอียดการติดต่ออยู่เนาะ
ค่ะแล้วก็ที่เบอร์โทร 0637933964
โอ้โหสุดยอดมาก เดี๋ยวไว้ใครมีโอกาสมาที่
ภักดีชุมพล
อำเภอ ภักดีชุมพลก็อย่าลืมแวะมานะครับพี่เขายินดีต้อนรับโดยเฉพาะพี่ๆที่ตามชมผมนะครับแล้วก็ที่ขายไม่ได้คือหลานสาว ร้านหมูกระทะ
สูงชิว
ร้านหมูกระทะบุฟเฟ่ทะเลเผานะคะประสงค์ชิลค่ะ
รับรองว่าไปกินตอนที่พระอาทิตย์ตกคือสวยมากวิวดีมากแสงสีส้มเลยเมื่อวานไปดูแล้วนะครับไม่ผิดหวังนะครับ วันนี้จะแอบไปกินใหม่ไม่บอกพี่อังกาบให้ทราบครับ
ได้เลยค่ะ
แล้วพี่อังกาบตามตัวหลานสาวหนีไปนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเราเดินทางไปที่ตลาดกันต่อนะครับ ตลาดมะขามหวานเรามาถึงแล้วครับ ที่เขาบอกว่า ใหญ่แล้วก็เป็นจุดที่เขาเอามะขามมาส่งในโซนนี้กันนะครับ ก็ ดูบรรยากาศครับทุกคน โอ้โหอลังตลาดกลางมะขามหวานบ้านทรัพย์ประสิทธิ์ นะครับพี่กำกับบอกว่าแต่ก่อนมาส่งบ่อยๆอยู่นะครับใครจะมาซื้อก็ได้ครับเขาขายราคาส่ง นี่ เขาจะมีคิวการรับออเดอร์นะครับ ที่สำคัญคือเราจะมาชิมมะขามหวานไง คนมองเต็มเลย จะมาส่งมะขามแล้วมากินมะขามนะครับเดี๋ยวลงไปด้านล่างก่อนนะครับ สวัสดีครับ อันนี้คือผู้ใหญ่บ้านโอ้โห เป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ดูแลกิจการด้วยอย่างนี้คือดีเลย มีคนนำทางที่ดีเลย แต่ผมขออนุญาตถามผู้ใหญ่หน่อยได้ไหมครับอันนี้คือมะขามนี่คือรับในโซนที่อำเภอนี้อย่างเดียวหรือว่าทั่วๆไปครับเนี่ย
ส่วนมากก็จะเป็นอำเภอนี้ บางครั้งก็จะมีในส่วนของบางจังหวัดเพชรบูรณ์นะเขาก็เอามาให้เราช่วงทำห้องเย็นอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าของเราไม่พอเราก็อาจจะได้ใช้ของเขาบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ แล้วคือตรงนี้คือรับมาเอามาเป็นอย่างนี้เลยหรือว่ามาแปรรูปครับ
เป็นอย่างนี้เลยค่ะ อย่างนี้เลยค่ะ
อ๋อแล้วก็เดี๋ยวจะมีคนมารับต่อเนาะ
ใช่ค่ะ
แสดงว่าต้องมีหลากหลายสายพันธุ์เลยใช่ไหมครับผู้ใหญ่
ใช่ค่ะ
อ๋อหลักๆแล้ว เป็นมะขามของอำเภอเนี่ยเยอะไหมครับ
เยอะค่ะ ส่วนมากเป็นของอำเภอเราทั้งหมดค่ะ
อ๋อที่สายพันธุ์
แต่ว่าศรีภักดีจะเป็น
ซี
สายพันธุ์พื้นที่ของเราเลยค่ะ
อืมนะครับนะ ก็เป็นฝักใหญ่ๆเม็ด อ่าเม็ดไม่เท่าไหร่นะครับแต่ว่าคือเนื้อนี่แน่นๆเลย
เนื้อเยอะค่ะ
ครับอย่างนี้ถ้าเกิดสมมติอ่ะผมเป็นนักท่องเที่ยว มาซื้อนี่ราคาชาวบ้านไหมหรือว่าราคาส่งหรือว่าราคาปลีกหรือว่ายังไงครับผู้ใหญ่
ปีกราคาหนึ่งค่ะ ส่งราคาหนึ่งมันอยู่ที่ปริมาณที่ซื้อด้วยอะค่ะ
อ๋อ อ๋อต้องดูจากตรงนั้นด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
โอเคขอบคุณมากเลยครับขอเดินไปดูใกล้ๆหน่อยได้ไหมครับ
ได้ได้ได้เลยค่ะ
คือขออนุญาตไปดูครับแต่ว่ามือเนี่ยจะไวพอที่จะ เอามาสักหนึ่งฝักไหม <laughs> พูดได้ครับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่จะไล่กลับก็เพราะงานนี้แหละ <laughs> ไอ้ตรงมือจะหยิบเรื่องหนึ่งฝัก เออสีพักดีนี่ตรงไหนเอ่ย อยากดูว่ามันเป็นยังไงคนดูไม่เห็นแต่ว่าในรถผมมีอ่ะ <laughs> นี่
เนี่ยค่ะสีภักดี
อ๋อคือดูนี่รู้เลยหรือว่าแบ่งเป็นประเภทเลยครับถ้า
เออรู้เลย มันจะรู้เลยค่ะ มันไม่เหมือนกันหรอก
เอาแล้วไง เออขอดูฝักน้อยๆสักฝักได้ไหมครับผู้ใหญ่
เนี่ยค่ะสีภักดี
เออนี่นะดูฝักนะ โอ้นี่นะ
อันนี้เป็นบางส่วนจะฝักใหญ่บางส่วนก็ฝักเล็ก
อ๋อคืออยู่ที่สวนเลยเนาะ
ใช่
นี่ครับฝักจะเป็นแบบนี้เลย
นั่นแหละตีใจเลย
นี่ พรีเซนเตอร์แล้วก็มาครับน้องอุ้ม อันนี้ทำอย่างเงี้ยโลเท่าไหร่ ครับผู้ใหญ่
ค่ะ
โลเท่าไหร่ครับ
เราไม่ได้เราถ้าคัดจริงๆมันจะ70 บาทราคาส่งนะคะ
อ๋อต้องคัดอ๋อต้องคัดด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
คือเวลาชาวบ้านมาส่งก็คือมาเทรวมปุ๊บ คือราคานี่เรายังบอกไม่ได้ถ้าเกิดคัดปุ๊บเราจะบอกได้เลย
ค่ะแล้วแต่รสชาติด้วยนะคะแต่ละสวนราคาไม่เหมือนกันล่ะค่ะ
อ๋อ อ๋อ
แล้วแต่รสชาติแล้วแต่ฝักแล้วแต่สีสันอะไรอย่างนี้ด้วยประกอบกันหมดเลยค่ะ
อ๋อโอเคเข้าใจแล้ว ผมรู้แล้วในรถผมนี่ราคาเท่าไหร่ <laughs> โอเคเป็นความรู้พอนะครับเผื่อใครมาเที่ยวที่นี่ก็อาจจะได้ มะขามที่หลากหลายรสชาติและก็หลากหลายขนาดหลากหลายคุณภาพขอบคุณมากครับผู้ใหญ่ครับโอ้น่ารักมาก ไปน้องอุ้ม น้องอุ้มสนใจพันธุ์ไหนบอกพี่เลย
พี่เลือกให้
ไม่พี่จะไปเก็บที่สวนให้จ้ะ <laughs> สวนเมื่อกี้นี้
นี่ไง
เออ
อันนี้อะไรคะ
ไปเมื่อกี้ สีทอง
นี่นะ
อันนี้สีทอง
โอ้สีทอง
สีทองอ๋อนี่โอ้สีทองนี่คือฝักใหญ่นะเนี่ยโอ้โห
อันนี้ประกาย
นี่คือสีทองนะดูเปลือกก็รู้
ใช่
อันนี้สีพระวี
อันนี้สุกแล้ว
นี่ อ่ะ ไปพี่ ขอบคุณพี่มากเลยนะครับ
อันนี้สีชมพู
เอาสีชมพูนะ
ใช่
แล้วไหนสีขาวที่ผมตามหาอยู่
นู่น
นู่นสีขาว <laughs> ใช่ไหม โอ้บอกงงอะไรวะพี่อะไรกับหนูเนี่ย
อยู่ดีๆให้เป็นสีขาว
อ่ะขอบคุณมากเลยครับ
เออ
พี่อังกาบแล้วก็แฟนนะครับเดี๋ยวเราจะแยกกันนะพี่นะ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
ผมจะพาสาวๆไปเที่ยวหน่อย
โอเค
ครับ
หรือว่าสาวๆพาผมไปเที่ยวดี <laughs> ถ้าผมพาไปนี่คือหลงแน่นอนเพราะว่าเมื่อวานผมยังหลงเลย
ให้สาวๆพาไปเที่ยวแล้วกัน
อย่างนั้นได้ครับรู้สึกว่าจะหิวข้าวแล้วด้วยเนี่ยกดข้าวหลามก่อนเลย ทั้งอุ้มจ๊ะมีอะไรอร่อยๆแถวนี้มั่งไหนบอกหน่อย
ค่ะเดี๋ยวจะพาไป นั่งคาเฟ่ค่ะ
นั่งคาเฟ่
ค่ะเดี๋ยวไปดื่มกาแฟกัน
โอ้ได้เลยจ้ะพี่เป็นคนชอบกินกาแฟมากแต่กาแฟที่พี่ชอบกินคือกาแฟ
อะไรคะ
ขาวจ้ะ
อ๋อ
กาแฟดำพี่ไม่ชอบจ้ะ <laughs> พี่ก็หัวเราะใหญ่เลย <laughs> ใกล้แล้วจะได้อยู่แค่นี้คือวันสุดท้ายที่จะได้เข้าชัยภูมิครับ เราจะล่ำลาบรรยากาศยามเช้าไปด้วยการที่พาน้องๆครับที่พาผมมาเนี่ยไปทานอาหารเช้าหรือแม้แต่กระทั่งเป็นพวกเครื่องดื่มนะครับผมเองก็ยัง ไม่ได้ทานอะไรเลยนะครับแต่จะเอาบรรยากาศในโซนที่ อำเภอภักดีชุมพลให้ได้ชมครับเพราะว่าที่นี่มีร้านกาแฟเยอะอย่างที่ผมขับรถเห็นเนี่ย อันนี้ก็ใช่นะครับ เป็นร้านกาแฟ ที่ เป็นชาวบ้านทำเป็นร้านเล็กๆเอาไว้ชมวิวชมสวนเกษตรมีบ่อปลาที่เขาทำแบบนี้เห็นไหมทุกคนดู เนี่ยมันเป็นร้านค้าที่แบบง่ายๆครับเรียบๆเลยครับเนี่ย คือดูดีนะครับสำหรับผมแล้วผมชอบเลยที่เป็นแบบนี้คลาสสิกคลาสสิกนะครับชมไร่มะขาม ชมสวนเกษตรอย่างเงี้ยมีเขาจะมีป้ายบอกเงี้ยสามารถไปแวะทานได้นะครับโดยส่วนใหญ่แล้วผมคิดว่าคนในชุมชนเนี่ยจะเป็นคนเข้ามาดื่มเพราะว่านักท่องเที่ยวนี่อาจจะยังน้อยอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดอนาคตเนี่ย คนที่มาเที่ยวที่นี่รวมทั้งมีน้ำตกสวยๆในช่วงวันที่เป็นหน้าฝนหรือฤดูฝนเนี่ยผมคิดว่า คนก็น่าจะมาพักผ่อนหย่อนใจแล้วก็น่าจะมาใช้บริการร้านกาแฟตามบริเวณโซนที่อยู่ในอำเภอนี้อย่างแน่นอนนะครับ เนี่ยดู บรรยากาศแบบนี้ก็สามารถติดตามชมได้ครับผมก็ยังคงชอบในวิธีการเดินทางแบบนี้ให้ทุกคนได้สัมผัสไปพร้อมๆกันนะครับ นะเดี๋ยวเราจะไปจอดร้านกาแฟในจุดที่น้องเขาพาไป แล้วเราก็จะ ไปกันต่อนะครับใกล้ถึงแล้ว อ่ะถึงที่หมายแล้ว นะครับ เดี๋ยวจะไปร้านน้องๆเลยครับน้องๆก็จะพามาทานกาแฟร้านนี้นะครับดีนะ ชิวๆสักนิดหนึ่งครับ พอดีคำร้านนี้ครับเนี่ย ทุกคนครับตอนนี้ผมขึ้นมาบนชั้น2ของร้านกาแฟครับซึ่งด้านล่างเนี่ยก็คือจะเป็นโซนที่ติดแอร์แต่เป็นที่นั่งที่ค่อนข้างจะดูดีเลยนะครับ บรรยากาศที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็คือเป็นเส้นทางหลักที่วิ่งผ่านอำเภอ ภักดีชุมพลนะครับเราก็จะเห็นวิวบริเวณข้างทางไปด้วยครับตรงด้านนู้นก็จะเป็นร้านค้าก็เป็นแหล่งชุมชนที่ค่อนข้างใหญ่แล้วก็จะเป็นโซนที่เขามาจับจ่ายซื้อของตามร้านค้านะครับ วิวตรงนี้คืออยากจะบอกให้ทุกคนได้ชมว่าเป็นเมืองเล็กๆแล้วก็ไม่มีจุดเด่นเรื่องของการท่องเที่ยวมากแต่ว่าได้เห็นวิถีชีวิตแล้วก็เรื่องราวของคนที่ยังใช้ชีวิตอยู่ที่นี่นะครับอีกทั้งเรายังมีคนที่นำทางด้วยอย่างเช่นน้องๆแล้วก็พี่อังกาบที่ได้มาร่วมทริปกับเรานะครับเดี๋ยวผมจะลงไปด้านล่างแล้วผมก็จะทานกาแฟกับน้องๆแล้วก็ได้วางแผนการเดินทางไปเที่ยวกันต่อว่าจะไปไหนยังไงอะไรดีนะครับก็อยากให้ทุกคนติดตามชมการเดินทางครั้งนี้ครับเพราะว่าน้องๆก็คือสั่งแค่เครื่องดื่มเท่านั้นเองร้านข้าวร้านอาหารบ้านๆร้านอะไรเงี้ยผมยังไม่เจอแต่น้องบอกว่าไปที่เที่ยวอ่ะเดี๋ยวมันจะมีข้างไทยมากมายพี่แน่อยากไปที่ไหนพี่แน่ก็แวะได้เลยนะครับเดี๋ยวน้องจัดให้นะครับ นะไปเจอน้องเสร็จเราเดินทางกันต่อเนาะ ไปสุดแล้วอยู่ที่อันแน่ออนทัวร์นะครับไปทุกคน ลงชั้นล่างก่อน นี่เห็นไหมน้องๆไม่รู้ว่าได้กาแฟหรือยังนั่งอยู่ตรงนี้ครับนี่ เห็นไหม อันนี้คือโซนที่น้องๆนั่งอยู่นะครับในห้องแอร์นะครับแต่ข้างในเปิดเพลงผมก็เลย ไม่ได้เข้าไป นี่เขาจัดร้านดูดีมาก เดี๋ยวถ้าเกิดกาแฟมาเราจะ move ซัวเข้าไปข้างในก็ไปนั่งคุยกับน้องๆนะครับนี่แล้วส่วนในร้านก็คือจะเป็นแนวนี้เลย อ่ะโอเค ไปทานกาแฟแล้วค่อยว่ากันนะครับกาแฟที่นี่อร่อยน้องก็ confirm มาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะไปข้างในแล้วนะครับทุกคน ชื่นใจจังเลยนะครับมีน้องๆมาร่วมเฟรมด้วยครับแล้วก็เดี๋ยวดื่มกาแฟให้สดชื่นก่อนแล้วก็จะไปกันนะครับ นางเอกของเราคงจะเหนื่อยน่าดูคงอิ่มกับมะขาม <laughs> แต่ไม่ยอมกินข้าวกันเลยอ่ะนะ อ่ะเดี๋ยวเจอกันอีกครับบนเส้นทางการทางพวกเรานะครับไปแล้วนี่ หน่วยทำลายล้างนี่ พี่ตั้งใจฟังอยู่จ้ะ
โอ้ดาวเอ๋ยช่วยมาเป็นพยานให้